สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับตือหวนแล้วก็
พี่โบยานินค่ะ
ใช่ค่ะ เราสองคนนะคะก็เอ่อวันนี้มาเปิดโชว์ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือวัน Happy Birthday ของคุณริวจิตสัมผัสค่ะ คุณริวก็เลยจัดพิธีพิเศษขึ้นมานะคะ เป็นพิธีประทับมือนะคะ แล้วก็เจิมที่ศีรษะโดยใช้ก้านทองคำเทพเจ้ากวนอู ทองแท้แล้วก็เพชรแท้นะคะ และที่สำคัญในงานนี้เนี่ยรับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สามร้อย ท่านค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำทานฟรีนะครับ พี่ๆแม่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้ามันร้อนมาก ไปเอาน้ำแข็งก่อน ไปเอาน้ำดื่ม ไปเอาเครื่องดื่มนะครับ จะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้จะมีขนมของมงคลที่ถวายพระทั้งหมดเนี่ยจะแจกให้ทุกท่านด้วยเรียนเชิญร้านเป็นหนึ่งพระเครื่องกับแม่แก้วพ่อแก้วนะฮะแล้วก็คณะจิตอาสาจากวิหารกวนอู ร่วมกันแจกมอบข้าวสารให้กับชาวบ้านนะฮะ
เลื่อนลาลับสุดขนาดนัก เดินงานปี โอ้ มา แต่ฟัง อยู่ลัดลัดแล้วก็มาพระพราไปแม่พวงมาลัยกลุ่มอุรา
ขวัญใจชาวชลบุรีนี่เป็นไงล่ะ
รถจอด
อ่า
เป็นล้น
อ่าอ่อนช้อยได้อีก
น้องจงกลับไป เสียเถิดดามแม่ขวัญตาแพ้อาสัน
ครับโอ้โหหุ่นผิวเพียวลมมากเต้นจนขนหลุดอ่ะ นี่ครับข้างหลังเป็นทองฮะทองคำ นะฮะเดี๋ยวรอลุ้นละกันอ่ะรับรับแจกใครเปิดแล้วเจอตะกรุดทองคำช่วยเฮหน่อยนะฮะ เป็นพระสีทองหลังเห็นเป็นตะกรุดทองคำลุกขึ้นเฮให้หน่อยครับว่าคุณได้ทองคำไป ได้ทองคำสามดอกโอ้ย
ฝั่งตรงนี้เลย เอามาเลยดอกหนึ่ง
อ่านี่ตะกรุดทองคำโอ้ ยินดีด้วยขอบคุณพี่ใหม่และทีมงานนะฮะพี่ๆเซียนพระทุกคนนะครับที่เอาพระดีๆมาแบ่งปันนะฮะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโก เป็นพิมพ์พระขุนแผนนะฮะร้านเป็นหนึ่งเรื่องพระเครื่องนะครับผมที่บ้านที่คุณคิดว่าต่อไปเราไม่ไหว้แล้วเรากลัวลูกหลานไม่รู้ราคา ให้เขาไปดูเหอะนะแล้วคุณจะได้ราคาที่ดีครับนี่คือทีมงานทั้งหมดเลยนะเป็นเซียนทั้งนั้นเลยเซียนสายหลวงปู่ทิมเซียนสายหลวงปู่โต๊ะนะครับเซียนแบบสายพระสมเด็จ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวียนบรรจบครบรอบในวันเกิดของข้าพเจ้าผู้สนองงานท่านเทพเจ้ากวนอู ข้าพเจ้าด้อยด้วยบุญวาสนาที่จะทำหน้าที่อันเป็นมงคลนี้ได้จึงขอกราบทูลเชิญญาณพระบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออัญเชิญทิพยานท่านเทพเจ้ากวนอูเสด็จลงสู่อารามบางแสนวิหารอริยเจ้ากวนอูทำการเบิกเนตรและเปิดสิริมงคลให้แก่สาธุชนโดยอาศัยกายสังขารของข้าพเจ้าในการทำพิธีบัดนี้ได้เวลามหามงคลข้าพเจ้าขออนุญาตทำการกราบรับพระบาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ก่อนทำการถวายธูปเป็นพุทธบูชาและถวายพลาหารผลไม้ก่อนการเริ่มพิธีอย่างเป็นทางการ
一扣、二扣、三扣、四扣、五扣、六扣、七扣、八扣、九扣锁。
ข้าพเจ้านายปรวัตร ลิ้มรัตนอาภรณ์ผู้สนองพระราชโองการท่านเทพเจ้ากวนอูขอเป็นตัวแทนของสาธุชนทั้งหลายที่อยู่อารามกวนอูบางแสนแห่งนี้น้อมกราบทูลเชิญทิพยานท่านเทพเจ้ากวนอูเสด็จจากแดนสวงลงสู่สากลโลกประทับณมณฑลพิธีในการพิธีเจิมมงคลคาถาเปิดใบหน้าให้สว่างไสวขับไล่สิ่งอัปมงคลเสริมดวงชะตาครึ่งปีหลังในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ด้วยบุญพระบารมีท่านเทพเจ้ากวนอูได้โปรดเมตตา บัดนี้ได้เวลามหามงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอทูลเชิญทิพยานพระองค์ท่าน เสด็จประทับณมณฑลพิธี อีกทั้งขออัญเชิญท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ได้โปรดเสด็จจากแดนสวงลงสู่สากลโลก ประทับณมณฑลทั้งสี่ทิศ พิทักษ์ให้พิธีมีความสมบูรณ์ เป็นมงคลยิ่งแก่สาธุชนทั้งหลาย ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสนาทั่วโลก ได้โปรดเสด็จมาร่วมอำนวยอวยพร อนุโมทนา และร่วมยินดีกับสาธุชนที่ผ่านพิธีอันเป็นมงคลในวันนี้ บัดนี้ได้เวลามหามงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของสาธุชนทุกท่าน ที่อยู่ในสถานที่นี้ น้อมถวายธูปและรับพระบาทท่านเทพเจ้ากวนอู
จั่วอีโคครวะ กุ้ยคุกเข่า เสี่ยเซียงเสวียนจู
全西。
พราหมณ์อารามวิหารเอเยอร์เจ้ากวนอู ได้จัดพิธีมงคลเชิญคาถา บัดนี้พิธีได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว
สวัสดีค่ะ เมเตยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณธนากรหรือพี่แบงค์นั่นเอง พี่แบงค์น้องเมเตยถามหน่อยสิวันนี้พี่แบงค์เตรียมตัวยังไงบ้างกับการมีพิธีวันนี้
อ่าวันนี้นะฮะก็เป็นการลงทะเบียนเพียงแค่หนึ่งวันนะฮะสำหรับสาธุชนที่มาไหว้อารามกวนอูบางแสนนะฮะเพียงแค่วันเดียว
อะ
ทั้งหมด สี่ ร้อยห้าสิบ คนครับ
ทุกคนก็ร่วมเข้ามาอวยพรวันเกิดพี่ริวใช่ไหมเฮีย
เป็นวันเกิดพี่ริว อีกส่วนหนึ่งก็คือมาเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนั่นเองนะครับผม
อ่าส่วนมากก็จะเป็นคนที่เคยมาแล้วก็มาอีกเฮีย
ใช่ครับ ก็เหมือนเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ
ใช่
แล้วก็วันนี้มีกิมมิคด้วยก็คือการถวายโลงเย็นนะเนื่องในวันเกิดพี่ริว
อ่า
นะฮะเป็นของบริษัทมูหนึ่งโรงแล้วก็ของพี่เป็นหนึ่งร้านเช่าพระหนึ่งโรงนั่นเองนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับผมอืม
แล้วเฮียรู้สึกยังไงบ้างกับการมีพิธีวันนี้
รู้สึกอิ่มใจนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเดินไปไม่สะดุดลื่นไหลครับผม
อืม ใช่ โอเคขอบคุณมากค่ะเฮียแบงค์ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ต่างๆ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันน้ำใจนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารจำนวนเกือบสี่ร้อยถุงเลยค่ะ
โอ้
โอ้โหวันนี้คนมารับกันเยอะมากๆเลย
ใช่
และต่อมานะคะนั่นก็คือของกินค่ะคนเนี่ยติดต่อมาเยอะมากเพื่อมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพี่ริวไม่ว่าจะเป็นแจรอน ถ้าพูดถึงแจงรอนแล้วรู้ไหมว่ากี่ไม้
พี่ไม้คะ
หนึ่งพัน ไม้ค่ะเพื่อที่จะเอามาแจกให้กับงานของเราและต่อมานะคะพลาดไม่ได้นั่นคือขาหมูค่ะขาหมูแบบสำเร็จรูปทานง่ายนะคะทั้งร้อนและเย็นนะคะสามารถเก็บได้ถึงสามเดือนเลยและที่สำคัญนะคะขาหมูนี้สามารถซื้อได้ทางออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
TikTok Facebook ขาหมูพะโล้เบอร์หนึ่งอ่าพลาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอบคุณนะคะที่มามอบให้กับเราและต่อมาค่ะก๋วยเตี๋ยว
ใช่ อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเกือบ สามสี่ร้อยชามแจกเป็นรอบมีรอบเช้าและก็รอบเย็นและก็รวมถึงน้ำดื่มน้ำหวานเกือบประมาณห้าร้อยแก้วนะคะและที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยมีขนมจากคุณซอต่ายนะคะ
โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อจากโรงงานเหล็กที่มาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะที่เข้ามา support เราหรือสาธุชนที่มาร่วมงานวันนี้ก็เอาข้าวสารน่ะมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราอีกโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สาธุชนเนี่ยกำลังนั่งรอเรียกคิวนะคะเพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะคะแล้วพอ
ค่ะ
ร่วมพิธีด้านในเสร็จค่ะที่วิหารเนี่ยทางนนทบุรีนะคะจะมีการดื่มบาลันดีใช่ไหมเพื่อสุขภาพอายุยืนแต่ที่นี่ไม่พลาดค่ะ
ใช่ ค่ะ ยังไงคะ
เราก็เอามาให้เหมือนกันนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยดื่มเป็นยานะคะเป็นความเชื่อเนาะแต่ละคนเนี่ยดื่มก็ไม่เหมือนกันนะถ้าคนดื่มขมเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเออเส้นเลือดความดันแต่ถ้าดื่มแล้วจืดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายภูมิแพ้นะคะแต่ถ้าดื่มแล้วเป็นปกติทั่วไปก็อาจจะแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบหายใจดีอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมาในวันนี้พี่ริวเนี่ยเขามอบหมายเขาเรียกว่าวางไว้ทุกอย่างเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะพี่วายานีเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกแบบว่าได้บุญด้วย
เออ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบบทุกคนมาร่วมบุญใช่
พิธีเนาะ
แล้วก็มีบริจาคโลงศพด้วย
อ้ายพลาดไม่ได้ครับคุณพี่
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีบริจาคโลงศพนะคะถึงสองโลงเลยนะคะอารามกวนอูบางแสนร่วมกับบริษัทมูมาเตอร์พีซนะคะแล้วก็แฟนคลับคุณริวจิตสัมผัสค่ะมูลค่าอยู่ที่
ค่ะ
หกหมื่น กว่าบาทเลยและวันนี้ในงานสาธุชนนะคะที่มาร่วมพิธีก็ยังหยอดใส่ตู้เพื่อเอามาซื้อน้ำมันเผาศพเพื่อถวายให้กับวัดราชศรัทธาท้ายดอนเพราะว่าราชศรัทธาท้ายดอนนะคะเขาเผาศพฟรีทางเราเนี่ยก็เลย
ค่ะ ใช่
support นะคะเป็นส่วนหนึ่งให้มอบให้เขาไปเนาะแล้วก็ในงานเนี้ยเจ้าใหญ่เจ้าดังพูดไม่ได้นะก็คือมูมาเตอร์พีซค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทมูมาเตอร์พีซต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านถ้าไม่มีลูกค้าจะไม่มีบริษัทมูมาเตอร์พีซ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่มีสปอนเซอร์รายใหญ่ในวันนี้ขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นของมงคลทุกชิ้นที่ซื้อในงานง้าวเหรียญพระนะคะหรือว่าจะเป็นองค์พระต่างๆของคุณริวจิตสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ในงานเรามีหมดเลยและส่วนหนึ่งเราได้นำไปถวายให้กับวิหารอริยเจ้ากวนอูนะคะแล้วก็ใครที่ได้ซื้อเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเงินนะคะเหรียญเจ้าสัวเงินนะคะ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยได้ร่วมเปิดทางกับคุณริวจิตสัมผัสด้วย
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะสาธุชนทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
เราสองคนนะคะถ้าผิดพลาดประการใดหรือมีอะไรติดขัดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน
บัดนี้ข้าพเจ้าและจิตอาสารวมถึงคณะสวดมนต์จิตอาสาทุกท่านน้อมกราบสำนึกในพระมหากรุณาท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ให้พิธีในวันนี้สำเร็จราบรื่นเป็นมงคลแก่สาธุชนทั้งหลายขอบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในวันนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าคณะจิตอาสาคณะสวดมนต์ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองอย่าได้ขาดมือการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ใช้กายสังขารที่มีอยู่ช่วยเหลืองานท่านเทพเจ้ากวนอูสืบต่อไปบัดนี้ได้เวลามงคลแล้วน้อมส่งพระบาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
พี่ริวจิตสัมผัสพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับของคุณพี่ริวนะครับก็ขออนุโมทนาให้แคล้วคลาดปลอดภัยพยันตรายทั้งปวงนะเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้เจอกันนะครับ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่
เจอ
ไม่ได้เจออย่างนี้เขาเรียกเจอในสายมูล่ะเจอกัน
อ๋อ ตกใจหมด
อยู่ดีมาบอกให้เจอ
นะครับ
นึกว่านึกว่าน้องนั่งเผาซะแล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปเจอกันในสายมูเร็วๆนี้นะครับ
เออ ครับผม อ่า
เดี๋ยวร่วมกันติดตามของดีมีน้อยนะ
อ่า
ตอนนี้ของก็พร้อมแล้วรอเวลาหน่อย
เออ
นะครับเอาเดือนเก้าเป็นเดือนมงคลนะครับ
อ่า นะครับผมอ่า
ครับก็ขออนุโมทนาทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่าน้าน้องรับเงินแล้วนะเงินไม่ได้อยู่ที่พี่ริวนะอันนี้น้าน้องมาอ่ารับโรงเย็นนะเป็นตัวแทนของท่านเจ้าอาวาสวัดราชสัทธาไทยดอนนะครับมารับโรงเย็นอ่าต่อไปเป็นพนักงานพนักงานมูพนักงานมูมาถ่ายหน่อยครับเก็บเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยก็ทางบริษัทมูร่วมกับร้านเป็นหนึ่งพระเครื่องนะฮะมอบโรงเย็นจำนวนสองโรงนะฮะแล้วก็ร่วมกับ ประชาชนที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ
ครับ
ประชาชนร่วมมอบเงินอีก สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทซึ่งตรงกับอายุพี่ริวพอดีเลยนะฮะสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า